เอาสนาพร้อม3 2 1
ดิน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  โอ้ดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคารพในพื้นที่ทำกินเชื่อว่าดินนั้นมีชีวิต รวมโน้มจิตตั้งชื่อให้ดิน เรียกว่าแม่พระธรณี เรียกว่าแม่พระธรณีทุกคนรู้ดีว่าน้ำ
เทลงมาเทลงมาเทลงมาให้ข้าตัวลงมาตัวลงมาตัวลงให้เชื่อเข้าเชื่อเข้าเชื่อเข้าเชื่อให้เชื่อเข้าเชื่อเข้าเชื่อเข้าเชื่อ 3 2 1
3 2 1 กิ่งก้านไม้ชักชาไปก้าน กิ่งก้านไม้ชักชาไปก้าน ฝนตกลงมาจริงๆฝนตกลงมาจริงๆช้าได้กิ่งก้านใบเราตีแผ่นใหญ่ๆชายไข่ชายไข่เราตี
ก้าก้าก้าไปอาบน้ำในคลองตาเจ้าแม่มองเพราะในคลองมีหอยปูปลาก้าก้าก้าไปอาบน้ำในคลองตาเจ้าแม่มองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
กลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ โบโบโบสะบัดแขนโบโบโบซ้ายโบโบโบขวาโบโบโบ ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ลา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 
ท่านสามารถที่จะช่วยโลกช่วยประเทศและช่วยตัวเองได้อย่างไร นะครับเราจะเห็นว่าวิกฤต ปัญหาต่างๆนะ
โดยที่บางทีมันก็มากเกินไปน้อยเกินไป ปริมาณ supply ไม่สมดุล ก็
ดินโคลนถล่มเราจะต้องทำยังไงก็ปลูกต้นไม้ทดแทนที่เราตัดและทำลายไปนะคะ แล้วก็ภัยปัญหาที่เกิดจากมนุษย์การใช้ทรัพยากร
ใช้ทรัพยากรเช่นการประหยัดน้ำประหยัดไฟทุกครั้งที่เราออกจากบ้านเราก็ดูแลสักนิดนึงเนาะว่าเราปิดน้ำหรือยังปิดไฟหรือยังแล้วก็
รักษาแผ่นดินด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียงเราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียงให้สามารถ
รวมเพื่อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุก เลือกถูกอย่าเป็นชาตินี้ เริ่มประเทศไทยทวีมีชัยชโย อย่ากินทิ้งกินขว้างตามใจตน สงสารคนอื่นที่ไม่มีกิน
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน แม่พระธรณีต้องตาย แผ่นดินที่ให้เราทำกิน สร้างอาหารให้อย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั่วทั้งแผ่นดินใจร้ายข้าได้ลงคอ ใจร้ายข้าได้ลงคอมนุษย์นี่หนอใจดำเหมือนนิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน โถดินถูกขวางถูกเปลือย จุลินทรีย์ก็ไม่มีช่วยดิน อาหารธรรมชาติหมดไป พื้นดินก็ไม่เป็นพื้นดินฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหว ฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหวฟันจอบที่ไรไม่รู้ว่าหินหรือดิน
เพียงอ้อย
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน
ค่อนข้างเยอะ แล้วเราก็ ขยายเครือข่าย พวกคนที่มาดูงานแล้วเราก็แจกแล้วก็ทำสูตร ทำ แนะนำวิธีการทำ ซึ่งหลายคนก็ กลับไปทำจริงๆ
แปลงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะหักเงินเดือนเดือนละบาทละบาทละบาทใครที่ไม่ลงแปลงเนาะ ถ้า หักเงินเดือนเดือนละบาทเนี่ย
มี5ระดับจำไม่ให้การปรับไปปลูกป่า1 2 2 กลางสามเตี้ย1 2 2 กลางสามเตี้ย1 2 2 กลางสามเตี้ยสี่เลี่ยดินข้าได้ดินหัวจึ๊กสี่เลี่ยดินข้าได้ดินหัวจึ๊กของแถวคืนเข่งคึกคักของแถวคืนเข่งคึกคักหัวขุดจักจักเมียปลูกจึ๊กจึ๊กหัวขุดจักจักเมียปลูกจึ๊กจึ๊ก
ความชัดเจนจากคลิปของอาจารย์โก้ก็คือ การออกแบบโคกหนองนาที่ดีครับที่ดีที่สุดก็คือออกแบบตามภูมิและสังคมใช่ไหมครับเนาะภูมิและสังคมก็คือ
ไม่เอาหน้าอย่าคิดมาก ไม่เอาหน้าอย่าคิดไปกันใหญ่ อยู่ดีๆก็น้อยใจ
พักสายตาเถิดนะคนดี กลับลงตรงนี้ พักสายตาเถิดนะคนดี กลับลงตรงนี้ พักสายตาเถิดนะคนดี กลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงาน
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาดสารพิษลงสู่พื้นดิน แม่พระธรณีต้องตาย แผ่นดินที่ให้เราทำกินสร้างอาหารให้อย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั่วทั้งแผ่นดินใจร้ายข้าได้ลงคอใจร้ายข้าได้ลงคอมนุษย์นี่หนอใจดำเหมือนนิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้น
ถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบมันจะโดนไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา นี่นะครับการไล่ลำของศิลปะมวยไทย
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากน้ำทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำ
ของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมท้อใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ใจ สู้ หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ